สวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะแจ้งรายชื่อนะครับ ชุด ชุดเดือนมกราคมนะครับ ปีหกแปดเนาะ มีทั้งหมดก็ ยี่สิบสองท่านเนาะ แล้วก็มีนอกนี้อีก สองท่าน นะครับ เพราะมันมีมันมีราง มันมีตัวรางแล้วก็มีตัวท้ายเปล่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่มีรายชื่อ นะครับ ให้ให้ทักมาหาผมเลยนะครับ ทักมาหาผมทันทีเลยเนาะ นะครับ พี่คนที่หนึ่งนะครับ ก็ผมจะอ่านเป็นชื่อชื่อในไลน์นะครับ ชื่อในไลน์เนาะ นะครับ คนที่หนึ่งก็จะเป็นพี่ วิสรุต นะครับ พี่วิสรุต นะบุญชิต นะครับ ตัวนี้เป็นงานกำคอ นะครับกำคอเรียงรางไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ชักเจ็ดห้าปีกห้าสิบ แล้วก็ท่านที่สองก็คือนักล่าข้างทางตัวนี้ จะเป็นงานปืนศูนย์นะงานศูนย์นะครับ มือสอดนะไม้กับพีเขาควาย ก็ใส่ชุดแต่งปีกเทอร์โบทำสีนะครับ ชักหกห้ารางร้อยยี่สิบ แล้วก็มีพี่ท่านที่สามพี่วีรศักดิ์ นะครับ ตัวนี้เป็นงาน ยิงหนู นะครับ เป็นไม้ชิ้นเดียว นะครับ ไม้พยุงนะครับ นะครับ ไม้พยุงชิ้นเดียว ยิงหนูยาวร้อยยี่สิบ แล้วก็ท่านที่สี่ทาง Facebook เนาะสั่งมาทาง Facebook ตัวนี้ก็พี่ประวุฒินะครับน้อยมณี เป็นกำคอล่องนิ้วยิงหนู นะครับ เพิ่มปีกเล็กแล้วก็ลูกดอกเหล็กอีก ห้าดอก แล้วก็ทางไลน์ก็เป็นพี่ จิรศักดิ์นะครับ เป็นทรงกำคอคานเหวี่ยงนะครับ ไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ชักเจ็ดห้าปีกห้าสิบ แล้วก็ทาง Facebook เป็นของพี่พงศกรนะครับ ตัวนี้เป็นผายิงหนูลูกเหล็กเนาะแปดสิบเซนไกเหล็กราคา นะครับตัวนี้ แล้วก็ท่านที่เจ็ด ตัวนี้เป็นท้ายเปล่าพี่อิทธินะอิทธิมัน นะครับพี่อิทธิมัน นะครับท่านเป็นท้ายเปล่ากำคอล่องนิ้วนะครับ ไม้ประดู่นะครับ เป็นงานดิบล่องยี่สิบแปดมิล แล้วก็ท่านที่แปดตัวนี้ทาง Facebook พี่ศิริลักษณ์นะครับ จารพันธ์เนาะ <coughs> ตัวนี้เป็นงานมือสอดไม้พยุงนะครับ รางฝังทองเหลืองชักเจ็ดห้าปีกห้าสิบ ท่านที่เก้าพี่เป้งนะครับ ตัวนี้เป็นคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันนี่เนาะพี่ก็สั่ง เป็นกำคอประดู่ศูนย์นะครับ ตัวนี้เป็นไกละคัง นะครับชักหกห้าปลาย ทิ้งปลายสี่สิบปีกห้าสิบเซน ท่านที่สิบทาง Facebook ก็พี่ ไซทูนนะครับพี่ไซทูน ตัวนี้เป็นมือสอดไม้ประดู่นะครับตัวนี้มือสอดไม้ประดู่รางฝั่งทองเหลืองชักเจ็ดห้า เอ้ยชักเจ็ดสิบปลายสี่ห้า แล้วก็ทาง Facebook พี่เอ็มไก่ตั้งนี่ครับตัวนี้ก็เป็นงานกำคอ ศูนย์กำคอศูนย์ไม้ชิงชัน นะครับไก่ละคังชักหกสิบปีกห้าสิบรางร้อยสิบเซน นะครับท่านที่สองทาง Facebook พี่อาลาดิน นะครับ เป็นกำคองานศูนย์นะครับตัวนี้ ใส่ชุดครอบปีกครบนะครับยิงซ้ายนะพี่เขาถนัดซ้ายนะครับตัวนี้ก็ชักเจ็ดสิบปีกห้าสิบปลายสี่สิบห้า ท่านที่สิบสามเนาะพี่ในไลน์นะสั่งมาในไลน์เนาะนายก่อน ชื่อไลน์แกเนาะก็เป็นกำคอล่องนิ้วพยุง นะครับกำคอล่องนิ้วไม้พยุงตัวนี้ แล้วก็ ปีกโรลเลอร์ยิงลาย ห้าสิบห้าเซน นะปีกโรลเลอร์ยิงลายห้าสิบห้าเซน นะครับ ปีกโรลเลอร์ยิงลายห้าสิบห้าเซนแล้ว แล้วก็ทางไลน์มีพี่ วิษณุนะครับ พี่วิษณุ สุสุวรรณดีนะครับ เป็นตัวนี้เป็นผายิงหนู กำคอไม้ประดู่เนาะ ไม้ท่อนเดียวนะครับตัวนี้ยาวร้อยสิบเซน นะครับ แล้วก็ท่านที่ห้าทางไลน์ก็พี่แจ็คพี่แจ็ค เจ เอ็น ที นะเป็นกำคอคานเหวี่ยงประดู่ชักเจ็ดห้าปีกห้าสิบนะครับ แล้วก็ท่านที่สิบหกตัวนี้ลูกค้าโทรมานะครับลูกค้าโทรมา ก็เบอร์ที่ลงท้ายด้วย เก้าแปดหกห้านะเบอร์ที่ลงท้ายด้วยเก้าแปดหกห้า เดี๋ยวเวลาทำเสร็จผมจะโทรหาลูกค้าอีกทีนึง ตัวนี้เป็นผายิงหนู ผายิงหนูท่อนเดียวนะครับ แล้วตัวนี้ก็ยาวร้อยยี่สิบเซน แล้วก็มีพี่คมกิจเนาะตัวนี้จะเป็นรางศูนย์ นะครับเจาะช่องไกลปีกขนาดยี่สิบแปดคูณสามสิบสองไกลละครังเจาะช่องไกลละครัง ท่านที่สิบแปดก็ทาง Facebook ที่ประดิษฐ์นะครับตัวนี้ เป็นกำคอยิงหนูไม้สัก นะครับ ท่อนเดียวเนาะยาวร้อยสิบเพิ่มลูกดอกอีกสองไม้สัก ถ้าเป็นยิงหนูแนะนำเป็นไม้สักนะมันจะเบามันเบาครับมันเบาเวลายิงหนูกองข้าวเราสามารถถือได้ไปได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะมันเบา นะเอาไว้ยิงหนูกองข้าว แล้วก็ท่านที่สิบเก้าพี่เอนะทางไลน์พี่เอบ้านนา ตัวนี้ก็เดี๋ยวลูกค้ามารับเองอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกันอยู่ใกล้ๆกัน เป็นกำคอยิงหนูไม้สักเนาะ ยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนใส่ปีกเล็ก เพิ่มลูกดอกสาม ใส่ที่แขวนปลายเป็นลูกเหล็กของพี่เขาแล้วก็มีท่านที่โทรมาอีกท่านหนึ่งก็ตัวนี้รู้ชื่อพี่เขาอยู่ เป็นของพี่วันชัยโทรมาที่เบอร์ลงท้ายด้วยหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ เป็นยกยิงไม้เป็นยกยิงพยุง นะครับ ตัวนี้เป็นรางประดู่แล้วก็ เป็นรางประดู่ยิงปลานะตัวนี้เป็นชุดยิงปลา แล้วก็พี่เขาสั่งรางเพิ่มเป็นรางยิงหนู อีกอันนึงนะครับเป็นไม้มะค่านะครับยิงยิงปลาก็ชักเจ็ดห้าปีห้าสิบ แล้วก็คนที่ยี่สิบเอ็ดก็พี่เป่า นะพี่เป่าก็เดี๋ยวลูกค้ามารับเองครับตัวนี้ก็ลูกค้า อยู่ใกล้ๆกัน เป็นกำคอไม้ประดู่นะครับตัวนี้ก็เพิ่มรางทองเหลืองฝั่งรางทองเหลืองเพิ่ม นะครับ แล้วก็ อีกท่านหนึ่งก็พี่ปุ๊กเฉยๆชื่อนะครับก็เป็นกำคอยิงหนูกองข้าวเหมือนกันตัวนี้ยาวหนึ่งร้อยสามสิบเซน นะครับผม แล้วก็มีท่านที่อยู่บ้านเดียวกันก็มีมาสั่งผมก็มีพี่อาร์ตนะครับอีกท่านหนึ่ง นะครับพี่อาร์ตแล้วก็พี่ฟิวเนาะเป็นงานศูนย์ นะครับ ก็เดี๋ยวทำให้นะครับงานศูนย์ใกล้ระฆัง ครับก็ ชุดนี้ก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าท่านเนาะก็ใช้เวลาหน่อยนะครับนะใช้เวลาหน่อยนะผม เพราะว่าผมทำคนเดียวด้วยเนาะ นะครับอาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับทำ ตรงนี้ต้องใช้เวลาหน่อยนะแจ้งลูกค้าหน่อย เพราะว่าชุดเมื่อกี้นี้ผมส่งไปหลังปีใหม่ก็ ผมก็หยุดพักไป หลายวันเนาะก็พักไปหลายวันเนาะเพราะว่าทำมาประมาณสองเดือนครับชุดชุดที่ผ่านมาทำประมาณสองเดือนเนาะ ทำทุกวันเลยสองเดือนนะครับ ติดต่อกันพอทำเสร็จพอส่งเสร็จก็พักนะครับพัก พักพักเหนื่อยก็หลายวันอยู่ห้าหกเจ็ดวันเลยแหละนะครับก็เพิ่งไปเอาเริ่มมาแล้วก็มาเริ่มทำชุดนี้ก็ตัดไม้ตัดอะไรขึ้น ขึ้นงานก็ไปเอาไม้มาตัวนี้แต่ยังไม่ได้ตัดนะ ไม้ก็ขึ้นราคาของแพงครับผมไม้ที่ซื้อมาก็ แผ่น ซื้อมา โอ้แพงแพงครับแพง นะครับเมตรเจ็ดแปดร้อยเดี๋ยวให้ดูสภาพไม้ ผมได้มาสี่แผ่นสี่แผ่นก็ดับ แปดพันครับแปดพัน แต่ดูสภาพไม้ดิไม้โอ้โห นะครับ ไม้เป็นแบบ มีรอยแบบนี้ แบบนี้ แต่ว่าไม้แต่ว่าไม้เนี่ยลายสุดยอดนะครับ ลายสวยจะสวยๆเลยไม้ประดู่แดงๆเลยครับ เนี่ยประดู่แดงๆเลย นะประดู่แดงจัดเลยตัวนี้ นะครับ แต่ว่าลายลายสวยประดู่แดงๆนะครับ ดู นะเป็นไม้ประดู่แดง นี่ครับตอนยังไม่ใส่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ เนี่ยผมซื้อมาสี่สี่แผ่นเนี่ยนะครับตกแผ่นละสองพัน นะครับตกแผ่นละสองพันยังไม่ได้พอนะครับเนี่ยอย่างแพงจัดเลยครับขนาดไม้มีตำหนิรอยแตกรอยนี่นะครับ เขาขายให้ผมเนาะก็ใส่ขึ้นรูปอยู่ก็มีขึ้นรูปไปแหละก็นี่มี งานยิงหนูงานนี้ก็ขึ้นรูปไปอยู่ อันนี้ก็ใส่แล้วจะตัดขึ้นรูปอีกนะครับ นี่แหละครับผม ชุดนี้เป็นประดู่แดงๆเลยนะครับเป็นประดู่แดงๆเลย ให้ดู โอ้ ให้ดูไม้ ลายจะจัดเลย นะครับ เป็นประดู่เลือดนะครับตัวนี้ประดู่ข้างนะครับมันจะออกสีม่วงๆหน่อยเป็นลายเส้นออกสีม่วงๆด้วยประดู่ข้างสวย ติดลายเสือด้วยมีบางจุดๆลายเส้นคมๆเลย นะครับผมนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวก็กำลังดำเนินการให้นะครับต้องต้องได้ใช้เวลาหน่อยนะพี่ๆนะนะนะครับที่นัดสิ้นเดือนบางทีไม่ทันก็อาจจะเลทไปหน่อยนะ เพราะว่าผมทำคนเดียว นะครับแต่ได้แน่นอนได้แน่นอนนะครับได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆผมทำคนเดียวบางที เร่งมากก็ไม่ดี นะครับเร่งมากก็งานออกมาไม่ดีเดี๋ยวไม่สวยอีก นะครับผม รายชื่อลูกค้าก็ตามนี้เลยนะครับตามที่ผมแจ้งนี้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่มีรายชื่อนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนไม่มีรายชื่อก็สามารถทักมาหาผมได้เลย นะครับทักมาหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลงคิวไว้ให้เพราะว่าบางที อาจจะมีตกหล่นบางที แบบว่าบางทีลูกค้าสั่งอยู่บ้านแต่สมุดตัวนี้ นะครับอยู่ที่ทำงานผมลืมเอาเก็บลืมเอากลับไปด้วยครับ พอตื่นเช้ามาก็ ลืมลงนะครับลืมลงลงลงไว้ให้นะครับ บางทีมันมันบางทีก็คือมัน ผมคนเดียวนะผมคนเดียวก็คืองานตัวนี้มั่งตัวนู้นมั่งต้องได้สั่งของนู่นนี่นั่นนะครับต้องคิดอะไรหลายๆอย่างบางทีมันลืมนะมันลืมลืม นะครับผมมันลืม นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ต้องฝากพี่ๆนะนะไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับก็ ขอบคุณลูกค้าพี่ๆนะนะทุกๆท่านนะที่ชอบในผลงาน หน้าไม้นะครับยิงปลานะครับผม ที่อุดหนุนผลงานนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยว รอบหน้า นะครับเดี๋ยวรอบหน้าว่าจะออกเบอร์อีกกระบอกหนึ่ง นะครับรอบรอบที่ผ่านมาที่ผมออกสองสองกระบอกนั้นน่ะ โอ้แบบว่า เสี่ยงขาดเกือบพูดง่ายๆเสี่ยงเกือบขาดทุนแล้วมันไม่มัน ได้แค่ ห้าสิบแปดเบอร์เองทุกคน <laughs> นะครับแต่ถ้าไม่ถึงห้าสิบเบอร์ก็คือผมจะยกเลิกไงแล้วทีนี้ผมไปไปดูก็คือมันได้ห้าสิบแปดเบอร์ทุกคนโอ้โหได้ นะครับเสี่ยงแบบเกือบเกือบขาดทุนนะพูดง่ายๆเกือบขาดทุนเพราะว่าผมออกไปก็หกถ้าหกสิบมันก็ หกพัน นะครับหกพันเจ็ดพันก็รวมๆแล้วก็ตีราคาก็ ประมาณประมาณเกือบ ประมาณเกือบเจ็ดพันนะประมาณเกือบเจ็ดพัน ครบไหม ประมาณเกือบประมาณเกือบเจ็ดพันนะครับก็ขาดทุนเพราะว่าตัวหนึ่งมันสี่สี่พันสอง สี่พันสอง กระบอกหนึ่งก็อีกอันหนึ่งยกยิงก็สามพันห้าก็สี่พัน ห้าพันหกพันเจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดนะครับเจ็ดพันเจ็ดร้อยบาทนะครับถ้าผมขายเป็นกระบอกกระบอกผมจะได้เจ็ดพันเจ็ดแต่ว่าออกเบอร์นี้ผมได้อยู่ที่ หกพันเท่าไหร่วะไม่แน่ใจหกพัน สิบเบอร์ ร้อยยี่ ก็ประมาณเกือบเจ็ดพันนะครับก็คือแบบ อยู่ตัวครับอยู่ตัวพูดง่ายๆนะครับยังไม่มีกำลิงกำไรอะไรเลยนะพี่ๆนะนะแล้วก็ นะ เดี๋ยวขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวพอดีมีลูกค้ามาหานะพี่เขาสั่งหน้าไม้ยิงปลาไว้ฮะมาตามคิวงานช่างแล้วนี่ <laughs> ช่างอาร์ตครับช่างอาร์ตโมดิฟายเอ้นี่ <laughs> มือยิงนะครับมือยิงแห่งบ้านนาเพียงใหม่นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ